นางสาววลีรัตน์นามปัญญาเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬดำเนินการขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ตามนโยบายของรัฐบาลนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดบึงกาฬประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพร้อมเครื่องบริวารพระกฐินจังหวัดบึงกาฬประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเซกาเจติยารามพระอารามหลวงตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิการ่วมประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดบึงกาฬครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบึงกาฬชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬเพื่อพิจารณาให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดบึงกาฬให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครบถ้วนและถูกต้อง วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านโคกกระแชขี้เหล็กน้อย ตำบลถ้ำเจริญ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ จัดขึ้นโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬประกอบด้วยหนึ่ง กิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือโดยได้รับมอบโคกระบือเพศเมียจากโครงการธนาคารโคกระบือกรมปศุสัตว์จำนวน สามร้อยห้าสิบ ตัวและได้รับบริจาคในพื้นที่จำนวน แปด ตัวรวม สามร้อยห้าสิบแปด ตัว สอง กิจกรรมมอบกรรมสิทธิ์โคกระบือเป็นกรณีพิเศษแก่เกษตรกรในพื้นที่ แปด อำเภอรวม หนึ่งร้อยสิบหก ราย สาม กิจกรรมบริการด้านสุขภาพสัตว์โดยให้บริการด้านสุขภาพสัตว์แก่โคกระบือที่ร่วมโครงการจำนวน สองพันห้าสิบเก้า ตัว วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปด นาฬิกา นายจุมพจน์ วรรณชศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีมอบปีกฝนหลวงพิเศษ ณ หอประชุมจังหวัดบึงกาฬศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬ ผู้เข้าร่วมพิธีประกอบด้วยนายนครสิริปริญญานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายวินัยโตเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและบุคลากรทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งฝนหลวง วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ร่วมโครงการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีลอยกระทงจังหวัดบึงกาฬ ณ ถนนข้าวเม่าริมโขง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เพื่อสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีลอยกระทงให้คงอยู่สืบไป วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิการ่วมกิจกรรมรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและความรุนแรงในครอบครัวจังหวัดบึงกาฬประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณถนนข้าวเม่าริมโขงและหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬ กิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงปัญหาความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว ให้แก่ประชาชนและส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬตลอดจนส่งเสริมความร่วมมือระดับหน่วยงานราชการในการยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัว เวลา เก้านาฬิการ่วมประชุมคณะกรรมาธิการพลังงานวุฒิสภา ณ ห้องประชุมเจติยาคีรีชั้นสองศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ เพื่อศึกษาติดตามและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะเกี่ยวกับประเด็นปัญหาภาวะมลพิษทางอากาศข้ามแดน โดยมีนายสรชาติวิชยะสุวรรณพรหมตำแหน่งรองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่งเป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิการ่วมโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ โรงเรียนชุมชนบ้านซางหมู่ที่หนึ่งตำบลซางอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service โดยการจัดนิทรรศการแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกรและประชาสัมพันธ์เครื่องหมายสินค้าเกษตรปลอดภัยเครื่องหมายคิว วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา จัดประชุมศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรจังหวัดบึงกาฬครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ การรายงานสภาพอากาศ การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามระเบียบกระทรวงการคลัง การดำเนินโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิจารณาการเตรียมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการเกษตรในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด เพื่อป้องกันปัญหามลพิษทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และการหยุดเผาวัสดุทางการเกษตร เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาเกษตรและสหกรณ์ระดับจังหวัดบึงกาฬครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพิจารณาการจัดทำปฏิทินผลผลิตสินค้าเกษตรรายเดือนระดับจังหวัดและพิจารณาโครงการฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมทั้งขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดบึงกาฬให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดการบูรณาการอย่างมีเอกภาพตอบสนองนโยบายรัฐบาลและนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป